อันนี้คือ วัชพืชต่างๆนะครับ
วัชพืชสะได้ธัญพืช ธัญพืช ธัญพืช นี่ ไม่รู้เรื่องรู้ราว บ้าบอ
Action อันนี้คือว่าจะกระแอนทำไมจ๊ะคัดธัญพืชนะครับ ของมีประโยชน์เนาะ เราจะมาทำให้มันเป็นแผ่นให้มีรสชาติขึ้นนะครับ โดยการเติม แอนแอนแอน น้ำผึ้งเข้าไป รอบๆเลยรอบๆเลยเออหน่อยจะให้เนี่ยเลย น้ำผึ้งนะครับ แล้วก็ใส่ไข่ขาวด้วยนะครับ เพื่อให้มันจับกันเป็น เป็นก้อนๆ เดี๋ยวเอาลองเอามาทำดูนะครับกวโปง
มันไม่นี่หรอก
แล้วก็ตักเอาไข่แดงออกอย่างเดียว หรือเอาไข่ขาว สดประมาณหนึ่งสดสดจุ่ม ธัญพืชนะครับ มีประโยชน์เนาะของพวกนี้ทำเป็น
คุกกี้ธัญพืช
คุกกี้ธัญพืช แต่ว่าเรา ทำผิดสูตรนะครับ ก็เลยจะลองมา พลิกแพลงดูนะครับ ใส่ไข่ขาวเข้าไป นั่นไหนูไหจอนเนียง นูไหหรือก็ปละปละทำไมหรือก็ลองอบมือไหม นูไหบะดะปุงกรอมเต ดะตะปุงซอแต่จอ ไปปุงกรอมเบ เออสดจับจอเออเออเออระวังปงปงกระหอมเรีย ปนให้ปนให้ นะเรียบร้อยตุ๊บ <laughs> เอาจนหยดสุดท้ายเลยนะครับ นั่นแหละเราจะทำการ คลุกอีกรอบหนึ่งนะครับ ลองผิดลองถูกนะครับอันนี้เรา เนาะเราไทย
แล้วมันมีอะไรบ้างรายละเอียดเนี่ยดูซิลองบอกเขาซิว่ามีอะไร
มันแม่แม่แม่รู้จักฉันรู้จักไม่หมดแม่ก็บอกมาสิว่ามีอะไรบ้าง
เม็ดอัลมอนด์
อืม
ลูกเกด
อืม
เม็ดทานตะวัน
อืม
งาขาวงาดำ
อืม เตกระถินเมียนเต
แล้วก็
<laughs> กระถินแม่ถ้าอยู่กระถิน
กระถินไอ้เขียวเขียวอะไรไม่กระถิน
อ่ะคิ้วๆนะ เขียวอะไรนะแม่อุ
เม็ดทานตะวัน
เม็ดทานตะวัน <laughs> โตกระถิน
ก็เม็ดมะม่วงหิมพานต์
แม่ก็บอกว่ากระถิน
เม็ดอัลมอนด์ อืม
เหมือนไม่กระถิน
อืมไม่ใช่ไม่กระถินแม่อืมวันนี้แม่
ของดีมีประโยชน์
มันคิด
คุกกี้ธัญพืช
อืม
เริ่มแรกเดิมทีเราทำแล้วมันไม่ประสบผลสำเร็จเราก็เลยต้องเอามาเพิ่มความหวานขึ้นมานิดนึง
มันหวานไหม ใช้น้ำ เราใส่นั่นไหม
โดยใช้น้ำผึ้ง
ใส่น้ำตาลนั่นไหม
ไม่ค่ะไม่ใช้น้ำตาลเลย
ไม่ต้องนะโอเค อ๋อไม่ใช่น้ำตาลโอเค
ใช้น้ำผึ้งกับไข่ขาว ไข่ขาวนี่ก็คือทำให้มันมีความเหนียวจับตัวเป็นก้อน
อืมอืม อืมอืมอืม
ส่วนน้ำผึ้งก็ให้มันมีความหวาน หวานแบบธรรมชาติ
โอเค
อือฮึ
ใช้ได้ใช้ได้ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ
อ่า ตอนนี้เริ่มแล้ว เริ่มเหนียว
โอเค เหนียวแล้ว
มีความเหนียวอยู่
เอาอีกสักตืดแต่ก็เดี๋ยวเราก็
เดี๋ยวเราจะเอาไปอบหม้อลมร้อน เพราะว่าเราไม่มีเตา
อือฮึ
เอ่อ เตาอบขนมปัง เราก็ต้องใช้เตาอบหม้อลมร้อนแทน
อืม โดยโดยใช้ตรงนี้เนาะตัวนี้ใส่เข้าไปเนาะ
โดยใช้ อ่า โดยใช้ถาด
อืม
ถาดแล้วก็ จริงๆแล้วไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นที่ทำไข่ดาวแต่ทีนี้ว่าเราเอามาดัดแปลงเป็น
อืม อืมอืม ได้เลยโอเค
เอ่อ ทำคุกกี้ธัญพืชให้มันเป็นแผ่นๆใหญ่ไปนิดนึงก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเรากินเองเราไม่ได้ทำขาย
อืมอืม ลองดูเป็นงานทดลองครับ อืมอืม
ถ้าทำขายนี่ขาดทุนนะคะ
อืม อืมอืมหน่อเย่เจียแล้ว
อืม ทำขายนี่แบบ
ต้องก็เชฟเลย
ทุ นหายกำไรหดหมด
อืมอ่ะ
ไม่โอเค
ต้องหมักไว้ก่อนไหมหรือใส่เลย
สักพักหนึ่ง สักพักหนึ่ง มีประโยชน์ทั้งนั้นเลย มีทั้งงาขาวงาดำ เม็ดอัลมอนด์ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ เอ่อ เม็ดทานตะวัน แล้วก็
อืม
เอ่อ ลูกเกด
อืม
ลูกเกดก็คือเพิ่มความหวาน
อืมอืม
มันจะได้ไม่ จืดไปซะทีเดียว
อืมเรามีคอนเทนต์ใหม่แล้วนะครับ เราพยายามหาคอนเทนต์มาฝากเพื่อนๆในช่องผมนะครับ
ลองทำดูนะคะ
วัน
ง่ายๆ
อืมอืม
เดี๋ยวเรามา สาธิตการอบ ให้ดู ว่า ยังไง
อ่ะโอเค แล้วเราก็จะเอามาใส่นะครับ ปึ๊บนี่ให้มันเป็นจับกันเป็นแผ่นๆดูสิ
อันนี้เป็นอาหารสุขภาพ
อือฮึ
เหมาะสำหรับคนที่ รักสุขภาพ เพราะว่ามันเป็นคุกกี้ธัญพืช มันมีแต่ธัญพืช
ใส่มันเต็ม อันนี้เราก็ได้ไม่เป็นไร
ไม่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 
นี่ทำเบะงี้ๆนี่ เอาให้เอาให้มันเต็มพื้นที่แล้วเราเอาช้อนนี่กดกด ช่วยช่วยกันนะครับนี่แบบนี้เลยนะครับ ให้มันเต็มนะครับ อืม อีกสักหน่อยก็ไหม
พอแล้ว ไม่ต้องหนามากหนามากเดี๋ยวมันจะไม่สุก มันหนามากมันจะ
โอเค
นี่ อย่าให้มันเป็นร่อง
โอเคอ่ะ
อย่าให้มันเป็นร่องแค่นั้นแหละ
อืม แล้วก็ อันที่สองเดี๋ยวนี้สักพักค่อยยกออก นี่นะครับ สักสองทัพพีกันแล้วไม่เอาช้อนเกลี่ย นั่นแหละ สยายสยายไป อุ้ยวงขนาดนี้นะครับ เรา ลองทำรับประทานดู อ้าวเรายกดูที่เป็นนี่นะครับ สนอมเตอร์ <laughs> ไปไม่ต้องไม่ต้อง
อย่าใกล้กันมาก
เอาละ อันนี้นี่นี่ยังมีขาวๆนิดนึง หาเม็ดนี้นี่มาแซมก็ได้ เออเออ นั่นแหละ โอเค อ่ะหมุนนี้ ใส่นี้ไป นี่ครับจะเป็นรูปทรงเพราะมีไข่ขาวมันก็เลยเกาะเกาะกันเป็นก้อนนะครับ สองทัพพีจ้ะ ปึ๊บโอเค อืมสนอมเตอร์ ความเหนียวของไข่ขาวยังมีอยู่นะครับน้ำผึ้ง ฝั่งนี้ก็เราก็ยกฟืบแหมขอถ่าขอถ่าไว้ อันนี้เราไม่หวงสูตรนะครับ <laughs> สองคน ตายายช่วยกันทำเดี๋ยวให้คุณแม่รับให้ทดลองทดชิมชิมพลั่วอะไรจอ ไม่ช้าก็กินแบบเอ่อ เปรี้ยเปรี้ยไปปลายเลยเดี๋ยวมุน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 เอาละ ได้สักห้าวงครับห้าวงนะครับ นี่ในถาดนี้เราก็จะไปอบ อืมน่ารับประทานสีสันสวยงามมากมากเลย อืมถ้าทำแผ่นใหญ่กันนี้จะขายเท่าไหร่เนี่ย
ถ้าแผ่นใหญ่อย่างนี้ก็สามสิบบาท
อืม
เพราะว่ามันมีแต่ของมีประโยชน์
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่าโดยโดยทั่วไปมันเล็กกว่านี้เขาขายยี่สิบแล้ว
อืมยี่สิบเนาะยี่สิบยี่สิบห้าด้วยซ้ำไป
เออ ยี่สิบยี่สิบห้า แต่บรรจุใส่แพ็คกิ้งน่ารักน่ารัก
อืม อ่ะอันนี้ก็อีกอันสุดท้ายสุดท้ายสุดโอเค อืมสนอมเตอร์ เดี๋ยวเราเราหลังจากเราอบเราจะถ่ายให้เพื่อนเราดูนะครับ ครัวคุณมะปรางนะฮะรับทำเบเกอรี่ทุกอย่าง
อันนี้ต้องขอบคุณที่เพื่อนให้
ให้ให้ให้วัตถุดิบมา
ให้วัตถุดิบมา
อีกอันหนึ่งก็ได้แม่นะมันจะเหลือดีกว่าเหลือเพราะว่ายังไง เออนั่นแหละเดี๋ยวนี้ก็อบไปสองรอบ
ก็อบ สองถาดก็ได้ใส่สองถาดได้
อืม นี่นะครับ อันนี้เราทดลองทำกันดูนะ เพราะว่า เราไม่ใช่
แต่ทำที่
ร้านทำขนมคุกกี้มืออาชีพนะ
ทำร่วนๆก็ยังไม่ได้เอาก็ยังไม่ได้ใส่เป็น เป็นแผ่นเนาะ
ใช่ มันร่วนๆ ก็เลยลองมาทำดู นี่เห็นไหมเห็นไหมน่ารับประทานไหมครับยะ เดี๋ยวลองไปอบดูนะครับ เสร็จแล้วได้ทั้งหมดแปดชิ้นนะครับ นี่นะครับถาดใหญ่นี่ก็ห้าชิ้นนะครับส่วนถาดเล็กนี่ก็สามชิ้น เดี๋ยวเราจะลองมาอบกันเนาะ ไข่แดงยังอยู่ไข่แดงยังอยู่เอาแต่ไข่ขาวอย่างเดียวเลี้ยงคอยให้กำลังใจ <laughs> ทำคุกกี้ธัญพืชให้แม่รับประทาน นี่ครับจะมาอบในนี้นะครับ ซึ่งมันไม่ใช่ที่อบขนมคุกกี้หรือทั่วไปนะครับมัน ก็ไปทดสอบดู test test ดูนะครับ ลอง สองชั้น ดู พอดีเป๊ะเลยนะครับ ดู ว้าว ระวังสายไฟ ใช้ความร้อนที่สองร้อยองศา เริ่มอบแล้วครับตอนนี้จะจับเวลานะครับ จะอบมาแล้วนะครับหน้าตา เป็นไงครับ อืมตอนนี้เหลือแต่การให้มันรอให้เย็นก่อนนะครับว่า แต่ก็จับกันเป็นแผ่นๆเลยนะครับ โอ้ย เพราะเราไม่ได้ตั้งเวลานะครับเมื่อกี้ลองดู เดี๋ยวเดี๋ยวอีกอันหนึ่งกำลัง ชั้นบนนี่ ได้กลิ่นหอมมากๆเลยเปิดดูเฮ้ยเกือบไหม้เลยนะครับแต่ก็โอเคนะครับ แต่ถ้าเรามี ตู้อบ ทำขนมก็จะจับเวลาได้ตั้งตั้งระดับไฟได้นะครับ นี่คุกกี้ธัญพืช อืมเฮลเตอร์ ตึงเหมือนสระเลย สีสันน่ากินมากๆนะครับ